หายจากจอ 5 ปีเพิ่งความจริงเผยกับภรรยา ภาพล่าสุด อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ หลังป่วยนาน ไร้งานบนจอในวัย 61 หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับกรณีข่าวของผู้กำกับฝีมือดีอย่าง อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ที่ได้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าอาการหนักพอสมควร จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัวและทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน โดยมีภรรยาแดงธัญญาโสภณ และลูกสาวน้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจง คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง แมทธิวดีนพาแฟนรายการ One Day with Matthew ทางช่องโมโน 29 บุกไปถึงแอคอาร์ตสตูดิโอ ตีซี้ชวนคุยกับอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ผู้กำกับมากฝีมือคุณภาพคับจอ ค้นหาเคล็ดลับที่ทำให้กลับมายิ้มและแข็งแรงได้เหมือนเก่า โดยอ๊อฟเผยว่าช่วงที่ป่วยระยะแรกต้องหยุดทุกอย่างเลยครับ ร่างกายทำอะไรไม่ได้เลย เราก็บอกกับภรรยาว่าขอพัก1 ปี หลังจากนั้นจะขอลุกกลับมาทำงานให้ได้ ระหว่างนั้นเราก็ฝึกกายภาพพอให้เดินได้ เคลื่อนไหวได้ หัดเขียนหัดใช้ทุกอย่างด้วยข้างซ้าย เพราะเราเป็นคนถนัดขวา แต่กล้ามเนื้อร่างกายซีกขวาทั้งหมดเป็นศูนย์ หยุดทำงานไปเลย พูดไม่รู้เรื่อง แขนขาไม่มีความรู้สึก ส่วนความทรงจำมีหายไปบางส่วน เช่น บางทีเราจะเรียกลูกสาว แต่ดันไปเรียกชื่อน้องสาว จะเรียกลูกชาย ก็ไปเรียกชื่อน้องชาย แต่ส่วนมากวิธีการทำกายภาพฟื้นฟูของคนที่เป็นสโตรก ถ้าทำไปเรื่อยๆ มันจะดีขึ้นแน่ๆ ถึงแม้จะทีละนิดก็ตาม มันจะเริ่มเห็นความต่างช่วงครึ่งปีหรือ1 ปีไปแล้ว ไม่ใช่วันสองวัน เพราะฉะนั้นผมกล้าพูดว่าปฏิบัติไปเถอะ วันนี้จะดีกว่าเมื่อวานแน่นอน ความท้อมีบ้าง แต่จะมาแบบระยะสั้นเท่านั้นเอง ทุกวันนี้กิจวัตรประจำวันของผมเหมือนเดิม ทุกอย่างเพียงแต่ช้าหน่อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจจากครอบครัว เพราะคำว่าป่วยหรือคำว่าลำบากนั้น ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่เราป่วยครอบครัวก็ป่วยไปด้วย ทุกคนแย่ไปด้วยหมด ลูกๆก็ต้องมาดูแล ภรรยาก็ช่วยค้นหาหนทางมารักษา เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงดูแลตัวเอง อย่าให้ป่วย ครอบครัวจะได้ไม่ลำบากครับ